อุ้ย ที่ไหนเนี่ย กูขึ้นมาดาดฟ้าเหรอเนี่ย อ่ะ เออไม่ต้อง what อ๋อได้นึกว่าไม่ได้ปะโถ อุ้ย อ่ะ อ่ะ พรุนไป เติม อาร์ พี จี เร็วๆจะตายแล้ว อ่ะเต็มตัวไปโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย I am hurt I'm so hurt อ่ะ so hurt so hurt อ่ะวันวันไม่เรียนแต่ภาษาเติร์ดแต่งหน้าแต่งตาหลังมืดอ่ะ แม่งเอ้ย อ่ะ อือ โอ้ โอ้ my gosh มีปืนหาอะไรบ้างเอามาให้หมดตอนเนี้ย โอ้จะตายแล้ว medicine ก็ได้อะดรีนาลีนก็ได้เอามาใช้ก่อน มี sniper ไหม sniper อยู่ไหนน้อง sniper อยู่ไหนวะ แป๊บนึงขวาปืนอยู่ โอ้ยเกตลง Gatling sniper อยู่ไหน กูหาอ๋อเยอะอยู่ตรงตีน อ๋อ แป๊บนึง หาไม่เจอโอเคเจอละ เอ้าแอดเริ่มลงไปทำอะไรอะ ป่ะลุยต่อ
They're dropping off reinforcements.
โอเค จัดให้อยู่เนี่ย กำลัง setting อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงกูเซตให้อยู่เนี่ยเร็วเซตอยู่ set set เร็ว set place โอเค ลุยเด็กๆมีอีกไหมปืนอะหมดแล้วเหรอ ขอ set the charge ก่อนอ่ะ วิ่งมา อ่ะมึงวิ่งมา อุ้ยชกโชกุนไม่เอาปืนนี้แหละ อีกไหมล่ะฮะ วิ่งไปไหน วิ่งเร็วอยู่วะเฮ้ย วิ่งเร็วดีจังเว้ยเฮ้ย ตูม นี่ไง โอ้ Hell yeah หุยรุ่นใหญ่มา บึมบั่มเข้าไปน้องๆแม่มันจริงเลยเกมนี้ มา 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 มาเป็นสนามอารมณ์หน่อยมา มา โอ้เหี้ยโคตรเยอะ โอ้ยติด มาพวกสนามอารมณ์ทั้งหลาย มา มา สนามอารมณ์ทั้งหลาย ไปไหนหมดแล้ววะ ควันหาย ถอยกลับ ปลุกเธอขึ้นมา กลับสิรอยเขี้ยอะไร
Minigun, be ready.
นี่ไงหนึ่งกลุ่ม <gasps> รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ อ่ะกระพริบอีกที อ่ะกระพริบไหมกระพริบไหมฮะ โอ้ยเติมโอ้ยเฮียเข้ามาข้างหลังได้ไง เข้ามาข้างหลังเหรอฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมจะได้ผมทิ้งของดีไว้ข้างหลัง นี่ไงของดีที่คู่ควร ใส่เลยบรรจุเลย กูจะอัดมาละ เฮ้ยจะตาย เฮ้ย อาร์ พี จี บรรจุกระสุน ขออนุญาตบรรจุกระสุนแป๊บ เสียงที่อะไรอะ เสียงพวก เสียงคนลือ กะเน้นเศร้า ว่าน้องเป็นเมียชาว อ่ะอัดเข้าไป มาใครจะพรุนก่อนกันมา โอ้ยกูพรุนก่อนแม่งวะ เฮ้ยอะไรข้างอะไรมาข้างหลังอะยื้อไว้ให้หน่อย อู้ อะดรีนาลีนมา มาลงมาเอามาตะชั่วขณะ ตอนนี้ใจเต้นแรงชั่วขณะนะครับเป็นอะดรีนาลีนกระตุ้นนะครับผม ฮู้อย่างนี้นี่เองแม่งดีอย่างนี้นี่เองดีกว่าภาคก่อนๆเยอะ หมดยัง เราทำได้ เออ ฮะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเปิดประตูดิ วูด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  โอ้โหเฮีย จ้า เออ โอ้โหเขียวปัด อ๋อวูดอยู่ในห้องนั้นโอเค เคลียร์ไหมเคลียร์แหละ โอ้ยเฮียอะไรใครโดนอะไรแป๊บนึงเติมส่วนแป๊บ อ่ะ เฮ้ยมีอะไรให้มันเป็น หมัดไส้ยิงกูจังเลยไป ฮึฮึฮึ ให้กูซอยบอ ฮะ เฮ้ยเหี้ยระเบิด ฮึฮึฮึ ถามมาแม่ โอ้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 โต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 ปะ ฮึฮึ ฮึฮึดีดดีดกูดีด ฟู แม่งอ้อมไปอ้อมมาเวน เฮ้ย อ่ะโลเข้าไปอีกมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดวัยรุ่นอุ๊ย โอ้ โหหน้าสะบัด อืมกูอัดขนาดนี้ยังไม่ตาย เนี่ยเนี่ยตายแน่ เติมสุดแป๊บนึง เฟลิกไปเร็ว ชักปืนแป๊บ ไปเฟลิกไปกันต่อวัยรุ่น นี่ไงกำลังพาไป bridge เนี่ยกำลังพาไปน้องๆกำลังพาไป Night Bridge นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเยอะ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 มากเยอะมาก หืมหืม โอเคก็ก็ไม่ตาย
Agree to disagree. Wait, it's not clear. No more wait. Clear off that bridge.
Clear the bridge เคลียร์ให้อยู่ เออเออ น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง อุ้ยฟลิก ฝึกวิชาห้าห้ารูปแบบมาเหรอ เป็นรุจิได้ไงเนี่ยวาร์ปได้ด้วย
Sniper up high! Left side!
Give him some cover fire, Case.
โอเคเดี๋ยวคุ้มกันให้ แป๊บนึง เสร็จยังเฟลิก เฟลิกหลบ หืมหืม
Last C four!
เสร็จแล้วก็หวีชิ่งดิ พร้อมยังเฟลิกซ์เมื่อไหร่จะกดระเบิดวะฮะหรือให้กูกด เฮฟวี่อะไรอ๋อนี่ไง อ้าวเฟลิก
Get him out of there!
เฟลิก เฟลิก จับมือเพื่อน ไป
There's no time!
ไม่ได้
We must blow the bridge now!
เฟลิก ไม่ปล่อยเฟลิกตายหรอก
We've got incoming armor!
อุ๊ยรุ่นใหญ่มา อุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยจับเฟลิกเร็วเฟลิกอยู่ไหน
They'll need more than that.
เออแหมเฟลิกโดนยิงขายังจะซ่าอีกนะเอง
Damn! Looks like they've got it too.
Time's up, Harrow. Where is Pantheon releasing the cradle?
I can't remember.
You've got to.
She's... Oh, I'm, I'm losing control.
Fight!
สู้เขา เจ๊ผมรู้เจ๊ทำได้ อ้าวกูกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
It's intact.
ตามหา plan ของแพนทีออนกูจะ กระดกลิ้นทำไมเนี่ย plan ของแพนทีออนนะฮะ
I can see inside.
เห็นอะไรสักอย่างเหมือนทำเนียบเลย
What's in the mirror?
ทำเนียบปะ
Avalon.
อวารอน
The attacks in Avalon?
No. Avalon's where they'll take me once I'm free again. We planned it all from there.
We need the cradle.
ที่ไหนอีกเนี่ย
On it.
ที่ไหนวะเนี่ยโรงแรมเหรอ หรือสำนักงาน
Your reality's breaking down.
อ้าวเหี้ย คราวนี้ให้กูเติมกระสุนแล้วเป็นเรื่องละ โหหุย มาดิ ฮะ ฮะ อีเจนี่เรื่องเยอะนะอีเจเนี่ย เปลี่ยนปืนก่อน
Can you feel yourself vanishing, Jane? Soon you'll simply be a memory like everything else. Don't worry, no one's gonna Miss you. I'll still be here.
หุ้ย เติมศูนย์เติมศูนย์เร็ว
I'm ever so close.
เฮ้ย เร็วเจน
I help you any minute.
เรารู้เจนทำได้ เจนต้องสู้นะเจน โอ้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  แห้งคัก นี่ไงเจอตัวปัญหาแล้ว แป๊บนึง กูเจอตัวปัญหาแล้วไปไหนละ เติมศูนย์เลยจะเคาะเพื่อ กระ โอ้โหเหี้ย
I'm close. I can feel it.
So resilient.
ไกลละถึงละ
I guess I shouldn't be surprised.
อุ๊ยเลยเมื่อกี้
We're gonna get you out of here, Harrow.
And how do you plan to do that?
Just hold on. Keep fighting.
อุ๊ย ฮะอะไรเนี่ย อันนี้หลอนต้องหลอนประสาทขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลย ข้าก็ไม่เข้าใจนะว่าเองจะมาวิ่งรอบ เพื่ออะไรไม่บินออกไปห่างๆเลยวะฮะ
Hang on, Harrow!
โอเค
We can do this!
เออ แหมอีเจแฮโร่ตัวปลอม อุ้ย สุดยอดอุ้ยเกือบหล่น เอ็งสุดยอดมากอ๋อห้อยเอว อ๋อตกใจ เออ โอ้โหโคตรเท่โอ้ยโอ้ย เฮียเท่เท่จัดโอ้โหเท่จัด เอ อ
Oh dear, you're snapping.
เฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วเกือบโดนฟาดแล้ว
Come on, Harrow!
เร็วเข้าเฮโร่
I'm right here.
วิ่ง
Focus on me.
โอเควูดรอรับอยู่เร็ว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 ภาพร้อนภาพร้อน เฮ้ย เออ โหยยอมใจคนขับฮอเอาวูดตอนวัยรุ่น
Okay, I've got you.
ได้ตัวแล้ว โอเค เฮ้อ
Now help me.
ทีนี้ก็ช่วยกัน วูดตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะโคตรหล่อเลย
I... I what? I see it now. The cradle is in Washington, D C, the Capitol building. They're just waiting on my word to release it.
Jesus Christ. That's five thousand miles from here.
It's awful.
โอเคเป้าหมายเราคือที่ นั่นนะฮะวอชิงตันดีซีนะครับผม
Everyone within blocks of the Capitol will be infected.
Why?
Because Livingston's head will roll for an intelligence failure of this magnitude. Failure to stop an attack on our capital. An attack using a C I A-funded bioweapon, no less.
หรือว่าไอ้นี่เป็นหัวหน้าวะไอ้ Living Zone อ่ะผมว่าใช่
And someone else will take his place.
You.
Me. The Pantheon will finally control the institution that cast them out. I'm fading, Frank. You have to stop them. Stop me.
We may have one last card to play.
โอ้ยยังไม่จบเหรอเนี่ย
Give me something good.
The cradle's in D C, the Capitol building.
โอเค
They're gonna release it after grabbing Harrow.
Holy shit.
ชิบหาย แล้ว
I let Livingston know. Let's see if that asshole finally listens.
Copy that. Woods! Woods!
It's go time.
โอ้อ้าววูดโดนลิฟวิ่งสโตนมาเหรอ เวรกรรม โล่มนุษย์มา วูดเร็ววูดมาช่วยวูดเร็วเฮ้ยคนช่วยวูดอยู่ไหนอะแม่งเอ้ยวูดอุ๊ยวูดอ้าวแม่งเอ้ยอ้าวเจโดนปล่อยตัว แล้ว
I want him alive.
อยากได้ตัวเป็นๆชิบหายละอย่าฆ่าวูดนะ
I'm so sad to see you like this, Woods. You try so hard.
เฮ้ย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 อย่านะเจ๊
You just don't matter anymore.
Fuck you!
I'll give the order once we're airborne.
เอาด่าแรงเชียวโอ้โอ้ยฆ่าวูดเลยเหรอ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
Your suffering will be over soon.
เอาเฮ้ยไปช่วยวูด
Felix, are you?
เฟลิกยัง ไหว
Sarah, stay with him. Give us some cover fire.
โอเค
Adler Case on me.
ไปช่วยวูดเดี๋ยวนี้เลยวูดกูโดนแทงไปจึกหนึ่งแล้วนะ เร็ว
Go, Case. We'll be fine.
โอเควูดวูดวูดเฮียอยู่มาตั้งห้าภาคมาตายภาคหกไม่ได้นะน้องเฮียจะตายตามอเล็กเมสันไม่ได้นะเว้ยน้องเฮ้ยแม่งโดนเจนกระซวกไปทีนึงโอ้ยหาเอ้ยไอพวกทหารรังแกคนพิการเฮ้ยโดนกูแน่พวกเวรทำใครไม่ทำมาทำวูดมาทำลุงไม้กูเหรอฮะมาทำลุงไม้กูเหรอฮะอะดรีนาลีนเข้าไปหน่อย ว้าวเรนเจอร์แซมโบ เฮียสุดหมด แม่งเล่นของแรงว่ะ เรามีโดรนมีอะไรไหมมี มี shockwave อยู่ เอา shockwave ไปแดก เอาอีกช็อคหนึ่ง โอเคไปช่วยวูดเร็วๆไม่รอแล้ว วูดโอ้โหเหี้ยไหม้หมดเลย วูดวูดโอ้เหี้ยรอดอยู่โอเค รอเหี้ยอะไรช่วยวูดดิพวกมึงทำเร็ว
Can't let her get away.
ช่วยวูดเร็ว
Go. I've got him.
ๆโอเค
Let's go.
เคสไป แม่งเอ้ยทำไงเนี่ย
Give me a hand.
โอเค อ่ะ พร้อมกันนะสามสองหนึ่งไป มาพ่อหนุ่ม มึงมุดเอาก็ได้ไหมอะไม่ต้องยกก็ได้แม่
Got her in my sights.
เอ้ยโดนไปหนึ่งนัด อู้ โดนไปหนึ่งกลุ่มเราก็โดนกลุ่มใหญ่ด้วย
Kate!
เคส
Kate! Can't let it get away. It's up to you.
ยกให้เลยโอเค
Go!
ไม่ให้หนีหรอก มานี่อีดอก เฮ้ยเฮีย กูไม่ให้หนี มานี่อีเจ๊ เคสโหนขึ้นไปอีหนู โอ้โอ <laughs> ว้า ชิบหายแล้วกู เฮ้ย นี่ไงย้ายมาอีกฝั่งเท่ปะล่ะ มันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่
Close it up.
หวัดดีสุดหล่อ
Oh, for God's sake.
อีดอก
I shouldn't have protected any of you.
ฮะหรอ
I pushed Livingston for your suspension.
ฮะ
I wanted you out of the way.
เหี้ยตาแดงเชียวอ้าวชิบหายแล้ว
Damn it.
ชิบหายชิบหาย ว้าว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  เอ้ยปืนปืน เอ้ย หลับคู่ โอ้ยพี่วูดกูโดนแทงไปหนึ่งแผลนะฮะ ตื่นตื่นตื่นไอ้หนูตื่น อ้าวเจ๊หวัดดี อย่าเพิ่งตีกันเลยกูขอร้องออกไปที่นี่ไปต่อยกันข้างนอก
Ugh. No.
ไม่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 
No!
ช่วยเจ๊กันหน่อยปะ
Look what you've done!
เออ
I know what you really are, Case.
ฮะ
The Cradle made you this.
โอ้โอ้หนึ่งกลุ่ม
You owe everything to the Pantheon.
อ่า ทำไมกูไปติดค้างอะไร นี่ไง เอาอาวุธชีวภาพฟาดหัวแม่ง นี่ไง เสียงหลอนในหัวบอกให้ทำกูก็ทำ เอาอีก เออ ตายไหมล่ะมึง เอาอาวุธอาวุธรั่ว อะไรอะ Finish this. เกิดอะไรขึ้นอ่ะเราออกไปจากที่นี่ด้วยกันได้ กูไม่ออกก็ได้ อะไรอะแปลงร่างเหรอ เออ อู้หู ฉันเอง ฉันเข้าใจแล้ว ตายซะเจ๊เอ้ย อืม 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 เอาตัดจบเหรอ อ๋อ เคสตอบด้วย
He responded. Livingston's cleared out the Capitol. Everyone's safe. It's over. We did it, Case. We did it.
ง่าย Living Stone
Thanks for coming.
You getting medals or concrete boots?
Neither. But I can start with an apology.
Damn straight.
I'm not sure how you pulled it off, but it's not lost on me that you prevented one of the greatest catastrophes of our time.
So you want us back?
Something like that. Can we trust one another?
Working on it.
Right now, you have something of great value. Anonymity. You're in the shadows.
No shit. We've always been in the shadows.
Not like this. Your reach is greater than it's ever been. We need you, Woods. All of you. I can provide whatever you need.
ดีนะแอดเลอร์ไม่ได้ลงเฮียแอด
Accommodations, resources, cash, additional manpower, all of it off the books.
เลอร์ลงนี่แม่งหัวพุนไปละ
I thought the Cold War was over. No more need for, uh, what was it? Global gunslingers.
Yes. The Cold War may be over, but the world is more dangerous than it's ever been. The nature of our enemy is unclear now.
What do you want us to do about it?
What you've always done.
Protect us. Harrow may be gone, but not the Pantheon. I need you back in Avalon.
You think it's still a threat?
I do. And worse. Whatever cabal brought Harrow into the Pantheon still lives inside our house. We thought they were long gone. But it turns out
ใครเอ่ย
they never left.
Talking about, talking about, talking about a detonator. They've been programming us since before I hickory dickory. Vile, vulgar, and viciously feeding into.